สวัสดีเจ้า สวัสดีแฟนเพจ ปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้าเนาะ สาขา 2 อำเภอสัตหีบนะเจ้า ขออนุญาตแนะนำเส้นตางนะเจ้าเนาะ ลงทางด่วนหมายเลข 331 นะเจ้าเนาะ อำเภอสัตหีบ จะถึงร้านปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้าเนาะ ติดกับเคปาร์ครีสอร์ทนะเจ้า หรือว่าโทรสอบถามเส้นทางได้ตี้หมายเลข 0985302398 นะเจ้า หรือว่าเพจขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้า เฮาจะลงแผนที่ไว้ใต้เพจนะเจ้าเนาะ ไปผ่อบรรยากาศนะเจ้า ร้านปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้า ทางร้านนะเจ้า มีพื้นที่จอดรถนั้นนะเจ้าเนาะ สะดวกสบายให้กับลูกค้านะเจ้า สะดวกสบายเจ้า เข้าไปผ่อตังในร้านนะเจ้าเนาะ ของเฮาจะมีซุ้มหื้อลูกค้าได้นั่งตวยนะเจ้าเนาะ มีหลายซุ้มนะเจ้า ใผชอบ ลูกค้าตี้ชอบบรรยากาศซุ้มเนาะ นั่งซุ้ม สามารถนั่งได้นะเจ้าเนาะ หรือว่าจะนั่งเป๋นโต๊ะนะเจ้าเนาะ ของเฮาก็มีโต๊ะหื้อลูกค้าได้นั่งนะเจ้าเนาะ สะดวกสบายเจ้า ผ่อบรรยากาศเจ้า มีห้องน้ำห้องต้าเนาะ หื้อลูกค้าได้เข้าห้องน้ำล้างไม้ล้างมือนะเจ้าเนาะ กว้างขวางนะเจ้า สามารถเข้าแวะมาทานกับข้าวเหนือตี้ร้านปี่น้อยได้นะเจ้า ตี้สาขาสัตหีบ สาขา 2 นะเจ้าเนาะ มีพื้นที่นั่งสะดวกสบายเจ้า ไปผ่อบรรยากาศตังในเจ้า บรรยากาศยามเย็นนะเจ้าเนาะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจ จะแวะมาทานอาหารเหนือ หรือว่ามากิ๋นกับข้าวเมืองๆ ตี้อำเภอสัตหีบนะเจ้าเนาะ ตี้สาขา 2 เนาะ ร้านปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้า ก็แวะมาทานได้เนาะเจ้าเนาะ ทางสาขายินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านตี้เข้ามาใจ๊บริการตี้ร้านปี่น้อยนะเจ้าเนาะ หรือว่าจะมานั่งรับลมชมวิวนะเจ้าเนาะ หรือว่ามานั่งอู้จ๋าปราศรัยกั๋น หรือว่ามาสนทนาคนเหนือนะเจ้า ก็มีคนเหนือหลายจังหวัดนะเจ้าเนาะ ตี้เปิ้นมาแวะเวียนกิ๋นข้าวได้อู้จ๋าปราศรัยกั๋นนะเจ้าเนาะ ขอบคุณนะเจ้า ขอบคุณ FC ขอบคุณตี้กดไลก์ ขอบคุณตี้กดแชร์ กับข้าวเหนือทำได้ง่ายๆ เนาะ บายปี่น้อยขี้เหล้ายะกับข้าวลำนะเจ้า ใผอยากพบปะปี่น้อย หรือว่าอยากจะมาแอ่วร้านปี่น้อย สามารถมาแอ่วได้ตี้อำเภอสัตหีบนะเจ้าเนาะ ตี้ลงทางด่วนหมายเลข 331 นะเจ้า ก็จะถึงร้านเลย ติดกับเคปาร์ครีสอร์ทนะเจ้าเนาะ ทางสาขา 2 ยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะเจ้า ตี้มาใจ๊บริการตี้สาขานะเจ้าเนาะ แล้วก็ขอบคุณลูกค้าตี้แวะมาอุดหนุนโตยนะเจ้าเนาะ ทุกท่านเลยนะเจ้า ขอบคุณเจ้าและสวัสดีเจ้า